สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบการใช้งานตัวรับสัญญาณบลูทูธนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวรับสัญญาณบลูทูธเพื่อเข้าเครื่องเล่นนะครับก็จะใช้ได้ทั้งรถยนต์แล้วก็ในบ้านด้วยนะครับ ผมเรามาเปิดดูนะครับ อันนี้เป็นชุดเดียวกันกับชุดที่ ซื้อสินค้าราคาพิเศษนะครับผม ตัวเครื่องรับสัญญาณนะครับ ยี่ห้อ เอสเกอร์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แจ็คจะเป็นแจ็ค 3.5 นะครับ อันนี้ก็จะไปเสียบเข้ากับ เครื่องเล่น ของรถเรานะครับที่มี ช่องแจ็คเสียบนะครับผม ส่วนปลายฝั่งนี้นะครับ ก็เอาไปเสียบช่อง USB ครับ โอเค เดี๋ยวไปดูในรถกันนะครับว่าเวลาใช้งานเนี่ยมันจะขึ้นยังไงนะครับผม ตอนนี้นะครับก็จะมาอยู่ในรถ คันที่ผมใช้งานอยู่นะครับ อันเนี้ยจะเป็นบลูทูธ รุ่นเก่านะครับผมที่ ผมได้ทำการดัดแปลงนะครับ ตัวเนี้ย มันจะมีช่องสำหรับ ส่ง Data อยู่นะครับ เวลาเชื่อมต่อกับเครื่องเล่นนะครับ แล้วมันก็สามารถ กด next ไปได้นะครับผม แต่ตัวเนี้ยนะครับ เวลาที่มันเสียบเข้ากับ เครื่องเล่นแล้วนะครับ แล้วเราเชื่อมต่อกับ YouTube นะครับ มันชอบจะเลื่อนเพลงไปมานะครับ ผมก็เลยตัด สัญญาณออกนะครับ ผมก็เหลือแต่ไฟมาเลี้ยงนะครับ เพื่อจะเอา สัญญาณเสียงเข้าเครื่องเล่นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่า ตอนเนี้ย เจ้าตัวเนี้ยนะครับ เสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ วอลลุ่ม จะอยู่ที่ 43 นะครับ ผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าที่วอลลุ่มเท่ากันนะครับ เสียงจะออกมาเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงของอันเก่านะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูอันใหม่กันบ้างครับ โอเคครับ เดี๋ยวทำการถอดอันเก่าออกก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ เสียบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ค้นหานะครับ เพิ่มเติม อันนี้อันล่างนะครับ อะไรเนี่ย E801 นะครับ โอเคทำการเชื่อม EB และ E8
EB
EB ครับจับคู่นะครับผม
Connected.
ตอนนี้เชื่อมต่อแล้วนะครับ เราก็ไปกดเล่นใหม่นะครับ ฟังเสียงใหม่ โอเคนะครับ เสียงก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูความไกลกันนะครับ ว่าบลูทูธตัวนี้นะครับ จะรับเสียงได้ไกลแค่ไหนนะครับ
I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire.
ตอนนี้อยู่ประมาณ
Set my heart afire.
5 เมตร เสียงก็ยังดังอยู่นะครับ ยังติดอยู่ เดี๋ยวเดินไปทางนู้นนะครับ เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ เพราะปกติแล้วอันเก่าเนี่ย มันไปได้ไม่ไกลนะครับ ในที่โล่งได้อยู่ประมาณ 10 เมตรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีสิ่งกีดขวางเนี่ย มันก็จะได้ไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวผมจะเบี่ยงมาทางบ้านนะครับ นี่นะครับ ปรากฏว่ามันดับไปแล้วนะครับ แต่นี่เพลงยังเล่นอยู่นะครับ แต่ว่ามันดับไปแล้ว นี่นะครับ เมื่อเดินเข้ามานะครับ มันก็จะติดนะครับ ในที่โล่งมันสามารถ ส่งสัญญาณได้ประมาณ 10 เมตรนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูของเก่ามั่งนะครับ เรามาลองอันเก่ากันนะครับตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นอันเก่าแล้วนะครับ กดเล่นนะครับ10 เมตรทางตรงก็ยังได้อยู่นะครับ นี่ตัวเก่านะครับ ผมว่าระยะมันน่าจะใกล้เคียงกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะดับไหม เดินอ้อมบ้านมานะครับ อันนี้ ดับเหมือนกันนะครับระยะใกล้เคียงกันเลย แต่นี้ยังติดอยู่หน่อยนะครับ ยังติดอยู่หน่อยนึง ดับไปแล้ว นี่นะครับ แต่ว่าเสียงตัวเนี้ย มันเหมือนว่าเสียงเบสมันจะไม่ค่อยออกนะครับ แล้วก็เสียงมันจะทึบกว่าตัวใหม่นิดนึง นะครับผม โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตัว อันใหม่ดีกว่านะครับ แล้วส่วนตัวนี้นะครับตัวเก่าเนี่ยมันมีข้อเสียก็คือ เวลาที่ไปโดนนะครับมันแจ็คพวกเนี้ยมัน สวมต่อหมดนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ มันเลยทำให้ เพลงอ่ะบางทีมันก็หยุดเล่นไปนะครับเพราะมันไม่เป็นชิ้นเดียวกันนะครับแต่ตัวใหม่นะครับมันเป็นชิ้นเดียวกันหมดนะครับ คือเชื่อมต่อมา เป็นชิ้นเดียวกันหมดเลยนะครับ โอเคผมคิดว่าเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ดีกว่านะครับแล้วบลูทูธตัวนี้นะครับมันก็มีช่องไมค์มาให้ด้วยนะครับผมตัวนี้ ตัวเดิมก็มีนะครับสามารถ คุยโทรศัพท์ผ่านเครื่องเล่นได้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเสียบเข้าไปเพื่อใช้งานนะครับ นี่นะครับถ้าเกิดใครมีช่อง AUX นะครับ เครื่องเสียงรถใครมีช่อง AUX อยู่นะครับก็สามารถเสียบใช้งานได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวใหม่นี่นะครับ มันจะ เสียงมาค่อนข้างเต็มนะครับ โอเคอยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวหลุดครับ ของเก่าเนี่ยเวลาใช้งานไปนะครับบางทีมันก็หลุดนะครับผม เพราะว่ามันเชื่อมต่อโดยการใช้แจ็คนะครับ อันนี้ก็ไม่แพงนะครับไม่เกิน100 บาทนะครับโอเคเลยตัวนี้นะครับผม
สำหรับใครที่อยากจะเอาไปใช้ในบ้านก็ได้นะครับ เพียงแค่นำบลูทูธนะครับ เสียบเข้ากับหัวชาร์จนะครับ แล้วก็เสียบเข้าช่อง MP3 นะครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้เนี่ย ผมก็จะ ทิ้งพิกัดในการสั่งซื้อไว้ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ